รีวิว ลำโพงขนาดเล็ก Fender ลำโพงบลูทูธ Newport สอง เป็นลำโพงขนาดเล็กที่มาพร้อมกับดีไซน์คลาสสิกและสีที่เรียบหรู เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ที่มีมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ลำโพงมีทรงสี่เหลี่ยมมน พร้อมระบบบลูทูธ ห้าจุดหนึ่ง ที่เสถียรและรวดเร็ว มีความสามารถในการกันน้ำและกันฝุ่นละอองในระดับ ไอ พี หกสิบเจ็ด อีกทั้งยังมีสายคล้องที่ช่วยให้พกพาได้สะดวก จุดเด่นลำโพงขนาดเล็ก Fender ปุ่มรับหรือปฏิเสธสายและไมโครโฟนในตัว Stack Mode สำหรับเชื่อมต่อหลายเครื่องพร้อมกัน การใช้งานยาวนานถึง สิบห้า ชั่วโมงต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ลำโพงนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบสไตล์คลาสสิก และมีความต้องการในการพกพาลำโพงที่มีคุณภาพสูง รวมถึงผู้ที่ต้องการลำโพงที่สามารถเชื่อมต่อหลายเครื่องพร้อมกัน Marshall Willen Black and Brass นับเป็นลำโพงที่มีความคุ้มค่าเมื่อพิจารณาจากคุณภาพเสียง ความทนทาน ฟังก์ชันที่หลากหลาย และดีไซน์คลาสสิกที่ไม่ตกยุค ราคาที่เสนออยู่ในระดับที่สมเหตุสมผลสำหรับลำโพงแบรนด์เนมที่มีคุณภาพสูง